อ่านแล้วค่ะ
นิชานะห่อแต่ลูกอมไม่ได้นะนิชาฟันผุ
โอ้เนี่ยหนูจะเอาโลกมาแต่ไม่ให้
ค่ะ
จะได้อะไรดี
อ่ามามาลุ้น
จื้ออ้าว
โอคาสบายมาก
ยินดีด้วยนะ สุภวรรณเธอได้ของครูตลอดเลยนะเนี่ย
ของครูอีกแล้ว เอาดวงดีครับ
ทำบุญวัดไหนแนะนำหน่อยสิ
ทำทำบุญวัดราชเจริญธรรม เจริญธรรม ก็วัดดีไง โง่
แกะยากมาก
ฮะ
ไม่ได
อุ้ย้อันนั้นของใครอ่ะ
จียา
ลบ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 
สุภพิษไม่ได้ครูต้องแกะคนเดียว
ไม่บางตรงไหนหัวมึงโผล่มาเลย
มาแล้วมาแล้ว
อันนั้นของใครอ่ะ
นิชา
อุ้ยคุณมาร์ทได้ของดีแน่เลยอ่ะ
ของดีที่ว่าลูกอมอ่ะ
อ่ามาแล้ว
ว่าไม่ห้ามก่อมาช่างแบบจ้าเหรอว่าไม่ห้ามก่อมาช่างแบบจ้าเหรอ
มันมีคัตเตอร์มีชาร์จมีดอะไรบ้าง
เอออย่าเพิ่งออกไป
โอ้ย
ได้ไหมคะ
เออ อ่ะคุณยิ้มก่อนนะ เห็นเพื่อนๆไหมเนี่ย เห็นเพื่อนๆไหม
เห็นค่ะมุบเต็มเลยค่ะครู
ไม่เห็นหนูอ่ะ
นิชาค่ะ
เห็นละ
นิชาที่หนึ่งนะเออของเออคู่ได้ของนิชา ครูแก่เลยฉีกเลยค่ะครู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครูมาได้ของใครอ่ะ
ขอนิชา
ขอแซงหน่อยนะทุกคน
แซ่จะแซ่
โอ
โอ้ย
้ กิฟต์สองอันมาครู
ครูหนูขอลูกอมนะ
ไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย
เห็นสิครู
มีแต่ลูกอม
มีลิขิตให้ครูด้วย
จือแม่มา
ครูหนูขอแค่หนึ่งอันเองนะ
ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วค่ะ